สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่างประจำมื้อวันที่เก้าธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้าตั้งแต่บ่ายมื้อนี้ฮอดบ่ายมื้ออื่นบริเวณภาคอีสานตอนล่างก็สิมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าเนาะค่ะ อุณหภูมิก็สิสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ก็สิอยู่ที่ประมาณยี่ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายนี้ก็สิอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นก็คาดว่าสิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศเจ็ดมื้อข้างหน้าเนาะค่ะในช่วงมื้อวันที่สิบถึงสิบเอ็ดธันวาคมบริเวณภาคอีสานตอนล่างก็สิมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าเนาะค่ะ ลมเป็นลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดก็สิอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็คาดว่าสิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนที่สองค่ะช่วงมื้อวันที่สิบห้าถึง ส่วนที่สองค่ะช่วงวันที่สิบสองถึงสิบห้าธันวาคมบริเวณภาคอีสานตอนล่างก็สิอุณหภูมิก็สิลดลงเนาะค่ะประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะและลักษณะอากาศก็สิมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะแล้วก็มีลมแห้งเนาะค่ะลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดก็สิอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็คาดว่าสิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้แล้วค่ะพ้อกันใหม่มื้อหน้าสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน